โลกในมุมมองของ Value Investor โดยดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร หมี สิ่งที่นักลงทุนในตลาดหุ้นจะต้องเจอถ้าลงทุนมานานพอสมควรก็คือภาวะตลาดหมีที่ราคาหรือดัชนีตลาดหุ้นตกลงมาอย่างหนักอย่างที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ การที่ดัชนีตลาดปรับตัวลดลงโดยทั่วไปนั้นมักจะไม่ใช่ตลาดหมี แต่เป็นภาวะที่ตลาดเกิดความผันผวนตามปกติ นิยามหรือคำที่เรียกว่าภาวะตลาดตกต่ำลงนั้นน่าจะแบ่งได้เป็นสามระดับดังนี้คือ ถ้าระดับการตกลงของหุ้นเท่ากับหรือต่ำกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าหุ้นตกธรรมดา ถ้าหุ้นตกเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าหุ้นปรับตัวหรือ correction ถ้าตลาดหุ้นตกตั้งแต่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็เรียกว่าตลาดหมีหรือ bear market ตามสถิติในตลาดหุ้นสหรัฐนั้น ตลาดหมีเกิดขึ้นโดยเฉลี่ยประมาณ หก ปีต่อครั้ง และในตลาดหุ้นไทยนั้น เท่าที่มองคร่าวๆ เราน่าจะเจอกับตลาดหมีไม่ต่ำกว่า หก ครั้ง ในช่วง สามสิบสาม ปี หรือก็คือประมาณทุกๆ ห้าหก ปี เราก็เจอหมีสักปีหนึ่ง หรือพูดง่ายๆ หมีบ้านเรามาถี่พอๆกับหมีที่ตลาดหุ้นสหรัฐเหมือนกัน สาเหตุของการเกิดตลาดหมีนั้น ในอดีตที่พบมากมีอยู่หลายเรื่อง ในช่วงต้นๆในยุคที่เรายังอิงอยู่กับมาตรฐานทองคำ ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องของเงินฝืด เพราะในยุคนั้นการพิมพ์แบงก์หรือสร้างเงินขึ้นมา ค่อนข้างจะถูกจำกัดด้วยปริมาณทองคำที่มีอยู่ และนั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เศรษฐกิจขาดความสมดุลได้เป็นช่วงๆ และก่อให้เกิดภาวะตลาดหมีขึ้น สาเหตุอันดับต่อมาที่ก่อให้เกิดภาวะตลาดหุ้นหมีค่อนข้างมากก็คือ เรื่องของอัตราดอกเบี้ย ซึ่งน่าจะอิงไปถึงเรื่องเงินเฟ้อด้วย นั่นก็คือตลาดหมีนั้นมักจะมากับภาวะอัตราดอกเบี้ยที่พุ่งขึ้นสูงลิ่ว และอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยระยะยาว เช่นเดียวกัน อัตราเงินเฟ้อก็มักจะสูงกว่าปกติมาก สาเหตุอันดับต่อมาก็คือเรื่องของความถูกความแพงของหุ้นโดยทั่วไป นั่นก็คือ ตลาดหมีนั้นมักจะมาในตอนที่ค่า พี อี ของตลาดสูงลิ่ว เช่น สูงถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เท่า นอกจากเรื่องของภาวะทางการเงินที่กล่าวถึงข้างต้นแล้ว สิ่งที่ก่อให้เกิดภาวะตลาดหมีบ่อยพอสมควรก็คือ เรื่องของภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นในประเทศหรือในโลก ซึ่งมักจะลามไปยังประเทศอื่นๆด้วย ภาวะวิกฤตที่สำคัญอันดับแรกก็คือภาวะสงคราม นี่คือสงครามที่คนกลัวว่าจะลุกลามใหญ่โตและกระทบกับสังคมทั่วโลก ถ้าจะพูดถึงรายชื่อสงครามที่เราพอจะจำกันได้ ก็น่าจะรวมถึงสงครามโลกครั้งที่สอง สงครามเกาหลี สงครามเวียดนาม สงครามอ่าว หรือสงครามซัดดัมบุกคูเวต เป็นต้น ถัดจากเรื่องสงคราม วิกฤตที่มักก่อให้เกิดตลาดหมีที่รุนแรงในระยะหลัง มักจะเกิดจากวิกฤตการณ์ทางการเงินที่เกิดขึ้นในประเทศหนึ่ง แล้วลามไปยังประเทศอื่นๆเป็นลูกโซ่ อันเป็นผลจากการที่ระบบการเงินของโลกมีการเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิด ตัวอย่างน่าจะเริ่มจากวิกฤตค่าเงินเม็กซิโกตกต่ำในช่วงปี สองพัน ห้าร้อยสามสิบแปด ตามด้วยวิกฤตต้มยำกุ้งที่เริ่มจากประเทศไทยของเราในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ และล่าสุดก็คือวิกฤตการณ์ซับไพรม์และการล้มของสถาบันการเงินขนาดใหญ่ในสหรัฐที่กำลังเกิดขึ้นในช่วงนี้ วิกฤตการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นในเมืองไทยครั้งแล้วครั้งเล่า ซึ่งคนคิดว่าเป็นสิ่งที่ทำให้หุ้นตกและเป็นตลาดหมีนั้น ผมเองกลับไม่ใคร่แน่ใจว่ามันเป็นจริงมากน้อยแค่ไหน แน่นอนมันอาจจะทำให้หุ้นตกบ้าง แต่หลายๆครั้งมันก็ไม่ได้ตกมาก และหลายครั้งมันก็ไม่ได้ทำให้หุ้นตก แม้ว่าจะมีรัฐประหาร ซึ่งถือว่าเป็นวิกฤตการณ์ทางการเมืองสำคัญ ตัวอย่างเช่น ในช่วงรสช.ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า หุ้นก็ไม่ได้ตกมากมายอะไร เช่นเดียวกับช่วงของคมช.เมื่อสองปีที่แล้ว ตลาดหุ้นก็ไม่ได้ถูกกระทบเลย และแม้แต่ในช่วงที่มีวิกฤตการเมืองของกลุ่มพันธมิตรที่ยึดทำเนียบรัฐบาลอยู่ และคนพูดกันว่าหุ้นบ้านเราตกเพราะมีวิกฤตการเมือง แต่ถ้าดูกันจริงๆแล้ว หุ้นที่ตกนั้นก็ยังไม่ชัดว่าเกิดจากการเมืองในประเทศอย่างเดียว เพราะปัจจัยที่อาจจะมีผลมากกว่าก็คือวิกฤตการเงินที่เกิดจากสหรัฐในขณะนี้ ว่าที่จริงการตกของหุ้นในบ้านเราในขณะนั้นก็ยังน้อยกว่าตลาดหุ้นในย่านเอเชียอื่นที่กำลังเจอกับตลาดหมีที่รุนแรงยิ่งกว่าตลาดหุ้นไทยเสียอีก ทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องของสาเหตุของการเกิดตลาดหมีที่มีการพูดถึงและเชื่อกันในหมู่นักวิชาการและนักลงทุนทั้งหลาย แต่ผมเองนั้นหลังจากที่นั่งมองกราฟดัชนีหุ้นที่ผ่านมายาวนาน กลับมีความคิดหรือความรู้สึกอีกอย่างหนึ่ง ซึ่งอาจจะดูไม่ใคร่จะมีเหตุผล แต่ก็คิดว่าเราควรที่จะตระหนักไว้บ้าง นั่นก็คือผมเชื่อว่าตลาดหุ้นนั้นในระยะยาวเป็นสิบ สิบปีขึ้นไปจะให้ผลตอบแทนในระดับหนึ่ง เช่นเฉลี่ยปีละ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ในความเป็นจริงผลตอบแทนในแต่ละปีหรือแต่ละช่วงของตลาดกลับไม่แน่นอนเลย อาจจะมีช่วง สี่ถึงห้า ปีที่คนลงทุนไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลย หรือขาดทุนด้วยซ้ำ เช่นเดียวกันในบางช่วงซึ่งอาจจะยาวเป็น เจ็ดถึงแปด ปีที่คนลงทุนได้ผลตอบแทนดีมาก เช่นเป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีโดยเฉลี่ย ประเด็นก็คือทุกช่วงที่เราได้ผลตอบแทนดีผิดปกติ คือเกินกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวมาก ก็มักจะมีวันหนึ่งที่ตลาดหุ้นจะต้องปรับตัวลดลงอย่างแรง เพื่อที่จะดึงผลตอบแทนการลงทุนให้กลับมาอยู่ในระดับปกติ จะเป็นวันไหนนั้นบอกยาก แต่สุดท้ายก็มักจะเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่าง ที่เป็นเหมือนชนวนที่จุดระเบิดให้หุ้นตกลงมา และกลายเป็นตลาดหมีอย่างที่เราเห็นอยู่ ดังนั้นเมื่อเกิดภาวะตลาดหมีขึ้น ผมจึงรู้สึกเฉยๆ ไม่โทษอะไรทั้งนั้น เพราะผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเกิดหลังจากที่ตลาดหุ้นไทย หุ้นในเอเชีย และในโลก ให้ผลตอบแทนที่ดีมาก เกินกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาวมายาวนานหลายปี มองในอีกมุมหนึ่ง ถ้าหุ้นตกลงมามาก ทำให้ผลตอบแทนระยะยาวลดลงต่ำกว่าปกติ การเข้าลงทุนซื้อหุ้นก็อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดี เพราะในอนาคตอีกหลายปีข้างหน้า ตลาดก็อาจจะให้ผลตอบแทนดีกว่าค่าเฉลี่ยระยะยาว เพื่อที่จะชดเชยกับผลตอบแทนที่ต่ำกว่าปกติในช่วงที่ผ่านมา ด้วยความเชื่อแบบนี้ ผมจึงคิดว่าถ้าเรามีเงินสดอยู่ในยามที่หุ้นตกลงมามาก กลยุทธ์ที่ดีก็คือเราควรซื้อหุ้นและเก็บไว้จนตลาดปรับตัวขึ้นไปมากกว่าปกติ สิ่งนี้อาจจะพูดง่ายทำยาก แต่ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จในการลงทุน เราต้องทำได้ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร